เดี๋ยววันนี้คิวจะมาให้พี่ๆทายตัวละครจากคำใบ้กันนะพี่ พวกพี่ดูหนังกันเยอะไหมสองคน
ก็ได้ดูกับลูกบ้างเอ
อ่า
ดูบ้างดูบ้าง
อดูบ้างแต่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่
ดูบ้างใช่ไหม ก็
คือเอาตรงๆดูเยอะแต่ไม่เคยจำใครเลย
ค่อยได้ดู
<laughs> ไอเนี่ยประเด็น
อ่ะเดี๋ยวคิวจะมีคำเป็นเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของตัวละครนั้นมาให้แล้วกัน
อ่า
อ่ะข้อแรกเลยนะพี่ ตัวละครเนี่ยนะพี่เป็นผู้ชาย
เออ
มีฐานะรวย มีความมั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็ใส่ชุดเกราะ
ใส่ชุดเกราะด้วย
พี่คิดว่าเป็นตัวอะไรกัน
ฐานะรวย
ไอออนแมน
ไอพรคิดว่าไอรอนแมนเหรอครับ
ไอออนแมน
ทำไมทำไมถึงคิดว่าเป็นไอรอนแมน
เอาใส่ชุดเกราะ
พี่การ์ด
รวยใส่ชุดเกราะเห
เกราะ
ใช่รวยใส่ชุดเกราะ
รอ ฝรั่งใช่ไหม
ได้หมดเลยพี่ คนเดียวกันไหม
ก็อาจใกล้เคียง
อ่ะ งั้นคนเดียวกัน งั้นเอาไปเลยฮะ
อ่า
ไม่ใช่ฮะซูเนโอะฮะ
โอ้ย
อันนี้
เงโอละ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเด็กดีแต่
อันนี้มันการ์ตูน
เป็นผู้ชาย
ปกติซูนิโอซูนิโอไม่ปกติซูนิโอไม่ใส่ชุดเกราะ
อันนี้ในหนังใส่
ใช่
อันนี้ใส่พี่ แล้วก็อยู่ในหนังแล้วรวยไหมพี่
ก็คือเอาภาคมึงเอาภาคใส่ชุดเกราะมาให้กู
รวย รวยไงข้อต่อไปครับ ตัวละครนี้นะฮะ เป็นคนนะครับ แปลงร่าง แปลงร่างนะครับ แล้วตัวพอแปลงร่างอะตัวสูงมาก
แปลงร่าง
แล้วก็ต้องการให้
อ๋อแปลงร่างแล้วตัวสูง
ต้องการให้โลกสงบสุข
อ่า โอเค
แปลงร่างแล้วตัวสูง
นะพี่กัส
ตัวเขียวๆฮะ
ตัวเขียวๆด้วย
ฮัก
ฮักสองคนคิดว่าฮัก
อ่า
เฮ้ยแต่
ใช่
ใช่ไหม
ถ้าสมมติว่าตัวสูงอะมันไม่ใช่ฮักนี่ฮักมันต้องตัวใหญ่ถ้าเขาบอกว่า
อ่า
ไม่
ตัวสูงอะมันต้องมันเมื่อกี้มันบอกให้คิดนอกกรอบ
ก็ก็นอกกรอบไง
เป็นผู้ชาย
เพราะว่า
บอกว่าให้คิดนอกกรอบ
เดี๋ยวมันหาว่าใหญ่ไอ้สูงนั่นแหละคือใหญ่อีก
อ่ะ
ถ้าไม่ใช่ฮักมีอย่างอื่นป่ะ
อ่ามีอย่างอื่นไหมพี่
ไม่ใช่ฮักก็จะเป็นพวก
อุลตร้าแมน
Power Ranger
เอ อเขาบอกอุลตร้าแมนเขาบอกอุลตร้าแมน
อ่ามีสีสีใช่ไหม
อุลตร้าแมนอ๋ออุลตร้าแมนมันก็เวลาแปลงร่างมันก็ตัวสูงเหมือน
อ่ะ
แต่เยอะ
กัน
สุดท้ายคำตอบสุดท้ายเป็นอะไรพี่ช่วยกันสองคน
ที่ตอบ Power Ranger
บอกว่าเรนเจอร์พี่บอล
เพราะไม่อยู่ในกรอบ
เออเอาซูเปอร์แมนเฮ้ยซูเปอร์แมน
ไม่ใช่ <laughs> ไอ้นั่นอัลต้าแมน
อุลตร้าแมนอะ
โอเค
<laughs> เออ
อุลตร้าแมนกับ Power Ranger พี่ไม่คิดถึงคนนี้บ้างเหรอแอนท์แมนนะ
อ๋อแอนท์แมนก็
ร่างขยาย
ก็พอๆกันเออ
คล้ายๆอุลตร้า
ใช่
คล้ายๆอุลตร้า
แมนนั่นแหละ
ใช่
แมน
แต่ว่าอันนี้เป็น
เป็นแอนท์แมน
เออ
ตะกี้มึงซะเก่าเลยอันนี้ก็เอามาแล้วใหม่เลย
แอนท์แมน
เออแอน
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องต้องต้องเอาคำใบ้มาหน่อย
การ์ตูน อันนี้การ์ตูน ตัวละครนี้นะครับเป็นพระเอกอีกแล้ว
อืม
ใส่เสื้อสีแดง แล้วก็ใส่หมวกฟางครับ
หมวกฟางอ๋อไอ้นี่ไงนารูโตะ
ไม่ใช่
นารูโตะ ฉีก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 เขาฉีกไปเลย
โอ้โหมันมันมันนึกได้มันพูดออกไม่ได้
ไอ้นั่นน่ะไอ้วันพีซอะไม่ใช่เหรอ
ลูฟี่เหรอฮะ
เออลูฟี่
อ๋อลูฟี่เอามาแล้วลู
ไอ้นั่นลู
ลู
ฟี่
ฟี่
กฟางก็มีตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
เออ
คือวันพีซ
ลูฟี่นะครับสองคนตอบว่า
ใช่
นะขอนึกก่อน
ลูฟี่นะฮะ เฉลยนะฮะ
มีตัวอื่นอีกป่ะ
ชินจังฮะ หมวกฟาง เสื้อแดง
เออ จริงจริง
เป็นพระเอก
แต่ปกติเขาก็ไม่ได้ใส่หมวกตลอดไง
ก็วันนี้ไม่ใส่อะ
ก็วันนี้มาใส่พี่เนี่ยเห็นไหมพี่พี่เนี่ยโอ้ยคิดนอกกรอบพี่ดูการ์ตูนจริงพี่ดูหนังกันจริงไหมเนี่ย
ก็ก็ดูจริงอ่ะแต่กูจะตอบอะไรก็นะ
อ่ะข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายพี่
อ่า
คิดว่าพี่เคยดูเรื่องนี้แน่นอนทั้งพี่พรทั้งพี่การเลย
เออ
เป็นตัวละครเป็นนินจา
นินจาฮาโตริ
เชื่อในวิ เชื่อในวิถีนินจาของตัวเอง แล้วก็มีอาจารย์ที่เคารพ
ฮาโตริไง
ตัวเขาเป็นนินจาด้วย
ตัวเขาก็เป็นนินจาด้วย
นินจาฮาโตริไง
นินจาฮาโตริ
ไม่ต้องคิดแหวก
เออ
คือตอนนี้แหวกไปแล้วมีอาจารย์ด้วยเหรอ
ข้อนี้ มีอาจารย์ด้วย
อาจารย์เป็นสัตว์ใช่ไหม
ไม่บอกฮะบอกไม่ได้ฮะ
นี่นี่นี่ อะไรจีจี้อ่ะจีจี้อ่ะ
จีจี้ โอ้ย
คิดแหวก
คิดแบก
จาพนม
เจ้า เจ้าพนม
จามันไม่นินจา
จาพนมไม่ได้นินจา
มันโทนี่จานะพี่
จาพนมไม่ได้นินจา
วิชานินจาไงที่คิดแหวก
อ๋อโอเคพี่ ไอ้นี่นะจาพนมกับจีจี้
จาพนม
จีจี้อ่ะ
เต่านินจาใช่ไหม
เต่านินจาฮะพวกพี่คิดไปไหนกันนะเต่านินจา
เอ อเปล่า
เอ้า แล้วมึงบอกไม่คิดแหวก
เต่านินจาฮะ